พอได้พบหน้าดาราในดวงใจก็ทำให้เนียนจินกระจันวัย หกสิบห้า ปี ผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะสุดท้ายมีกำลังใจขึ้นมาทันทีเขายังจำละครที่เมตตารุ่งรัตน์นางเอกเจ้าของฉายาไข่มุกดำแห่งเอเชียแสดงได้หลายเรื่อง ครั้งนี้อดีตนางเอกไม่ได้มาเยี่ยมไข้หรือมาในฐานะผู้ป่วยแต่เป็นหนึ่งในทีมอาสาสมัครทำด้วยใจที่เข้ามาดูแลหัวใจให้กับผู้ป่วยหนึ่งในโครงการที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจัดขึ้น โดยเน้นใช้สื่อรอบตัวทั้งบทเพลงและหนังสือธรรมะมาช่วยบำบัดทุกข์ทางใจให้ผู้ป่วย
มีอาสาสมัครไปไปดูแลสระผมให้นะคะ บางทีบางคนก็ไปนวดตัวให้ บางคนก็ ไปร้องเพลงให้ฟังก็มีนะคะ แล้วก็ไปชวนคุยให้ผู้ป่วยเหล่านั้นน่ะเขาลืมความทุกข์ที่เขาเขามีอยู่ในใจ
เขามาช่วยบีบมั่งนวดมั่งครับ
มันดียังไง
ดีครับก็ให้กำลังใจผม
คือเหมือนได้พูดคุยใช่ไหม
ครับเหมือนได้พูดคุยแล้วก็สนิท
ตัวอย่างหนึ่งที่เราใช้ก็คือธรรมะ นะครับธรรมะก็มีหลากหลายสื่อเช่นหนังสือเราก็จะมีทีมจิตอาสามาอ่านหนังสือธรรมะให้คนไข้ฟังนะครับแล้วก็นอกจากนี้มีมีเสียงธรรมก็คือเป็นเสียงซีดีนะครับเราเปิดซีดีให้คนไข้ฟังนะครับ
คุณหมอ คะ หนูนอนไม่ค่อยจะหลับ กระสายกระสับนอนไม่หลับมาหลายหมอ ไว้คิดถึงหมอเหรอคะ
ได้ฟังเพลงโปรดคุณหมอคะอีกครั้งก็ทำให้จินดาวัย เจ็ดสิบเก้า ปีผู้ป่วยติดเชื้อที่ต้องอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู มาหลายเดือนคลายอาการเหงาได้บ้างหลังจากเข้าพักรักษาตัวเป็นเวลานานทำให้เกิดอาการกลัวและเศร้าซึมหรือที่ทางการแพทย์เรียกกันว่า ไอ ซี ยู ซินโดรม การได้มีเพื่อนชวนคุยจึงเป็นเหมือนอีกวิธีที่ใช้ดูแลหัวใจคนไข้ค่ะ
สบายขึ้นไหมครับคุณยาย
ศิลปะบำบัดนั้นมีผลต่อจิตใจมากๆนะคะหลายคนอาจจะนึกว่าต้องใช้อุปกรณ์อะไรกันมากมายแต่จริงๆมีแค่หวีแบบนี้ล่ะค่ะก็ช่วยให้ผู้ป่วยมีความสุขได้แล้วเพราะว่าวันอังคารที่สองของเดือนนะคะก็จะมีกลุ่มอาสาสมัครอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะนอกจากจะร้องเพลงแล้วนะคะวันนี้ยังเป็นวันซาลอนก็จะมาเสริมสวยทั้งหวีผมแล้วก็ทาแป้งให้กับผู้ป่วยด้วยค่ะ
บทหนึ่งกล่าวว่า
กิจกรรมนวดตัวเพื่อผ่อนคลายรวมไปถึงธรรมะ ดิลิเวอรี่ที่นำหนังสือให้แง่คิดมาอ่านให้ฟังกันถึงขอบเตียงเป็นอีกกิจกรรมที่ผู้ป่วยส่วนใหญ่ชื่นชอบซึ่งอาสาสมัครก็ยอมรับว่างานนอกเวลาแบบนี้นอกจากจะสร้างประโยชน์ให้ผู้อื่นแล้วยังช่วยเตือนสติอาสาสมัครเองให้เข้าใจวัฏสงสารว่าการเวียนว่ายตายเกิดเป็นเรื่องธรรมชาติ
หนังสือธรรมะค่ะแล้วก็พวกหนังสือนวนิยายอะค่ะ
แล้วบางทีก็จะ ร้องเพลงอะไรให้ผู้สูงอายุฟังนิดๆหน่อยๆชวนคุยอะไรเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆปวดหลังค่ะแล้วคุณป้าแกแบบ เป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบอะค่ะ แกก็จะปวดเมื่อย
โครงการอาสาสมัครทำด้วยใจเริ่มมาได้สองปี โดยมีทั้งผู้ป่วยที่รักษาตัวหายดี รวมถึงญาติผู้ป่วยที่มาร่วมเป็นอาสาสมัคร นอกจากจะมีกิจกรรมทั่วไปอย่างการประดิษฐ์ดอกไม้หารายได้ซื้ออุปกรณ์การแพทย์แล้ว ยังมีโครงการ The Last Wish ที่ทางทีมแพทย์ช่วยให้ฝันของผู้ป่วยเป็นจริง อย่างการพากลับบ้านเป็นครั้งคราว โดยการดูแลของแพทย์พยาบาลอย่างใกล้ชิด อภิยาฉายจันทิพย์ ThaiPBS ราย